คู่ที่สองครับ <laughs> อยู่ถูกฝั่งไหมฮะพระเอกนางเอกปกติ จริงเหรอ มึนอีกแล้วเอาละครับ อยากได้ prop ดอกไม้ร่วงเหรอครับโอ้โหแหมแล้วช่วยกันเชียว เดี๋ยวต่อไปก็ตาหนูนะลูกนะ เอาละครับดนตรีมา ใบไม้มาใบไม้ตกครับ Action
อ่ะเฮือ
โอ้ยเดี๋ยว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  อันนั้นน่าจะโกโบริตอนตายลูก ไม่มีใครตายลูก
เกริ่นเกริ่นก่อนไม่ได้เหรอคะ
อ่ะเฮือก่อนอ๋อเรียกแบบสมาธิเชิญครับ
อ่า ใช่
Action ครับ
อ่ะเฮือ
กว่าจะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ซีนโรแมนติกนะครับไม่งั้นผู้กำกับไม่ให้ผ่านนะฮะ Action
เนย
ผมไม่เจ้าชู้ตามใครอื่นดูก็ได้เพื่อนผมก็รู้ไม่ใจใครง่ายๆแต่มา
ตกลงเราไม่ใช่แฟนกันใช่ปะจ๊ะ
จะเป็นได้ไงอ่ะ
ดันเป็นเธอเธอเพียงคนแรกที่ผมต้องการจะ
ก็เองไม่เคยขอ
โอ้ฉันนั้นรักเธอจริงๆไม่ได้หยอกอย่ามองแค่